ลองเบิ่ง คือโสกันแท้น่ะนะ บางคนก็ว่าแม่น บางคนก็ว่าบ่แม่นน่ะนะ ครูหนูเพียรก็ยังบ่เคยทดลองเนาะ สิมาทดลองให้ท่านผู้ชมเบิ่งมื้อนี้ล่ะ 10 ต้นตัดรากออกแล้ว ทีนี้เอาไปปลูก บางคนก็บอกว่า ถ้าเจ้าถอนต้นบักฮุ่งแล้วเปลือยฮากบักฮุ่งแบบนี้ มันก็ตายตั้งแต่ยังบ่ทดลองแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ครูหนูเพียรคิดว่ามันจะต้องบ่ตาย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็มีฝนตกรินน้อยๆ นะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ เป็นกลางวันนี่แหละ ยามมื้อเช้า ประมาณ 3 โมงเช้านะคะ แต่ว่าท้องฟ้ายังบ่เปิดค่ะ ฝนตกรินนำ ครูหนูเพียรก็สิเอาไปปลูกโดยการบ่เอาไปชำลงในกระถางนะคะ ปลูกลงดินเลย รอดก็รอด บ่รอดก็บ่รอดเด้อบาดทีนี้ 4 เดือนก็จะฮู้ผล หรือว่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะฮู้ผลค่ะว่าตายหรือบ่ แต่ว่าถ้ารอดไปจนถึง 4 เดือน เฮาก็จะได้เห็นดอกเห็นผลของเพิ่นนะคะ